สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งที่คุณแตกต่างจากคนอื่นสิ้นเชิง ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัว ตัวอักษร 7 ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มีตัว I ตัว J M ค่ะ V Y E ขาดอีกกี่ตัวเอ่ย 1 ตัวเนาะ ตัวสุดท้ายคือตัว G ค่ะ ช่วงนี้เราติดไพ่สำรับนี้ เจอกันบ่อยหน่อยเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานทั่วไปกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ random กันนะคะ พลังงานทั่วไปเป็นยังไงบ้างเนาะ Four of Swords แล้วก็ Five of Wands ค่ะ เหมือนช่วงนี้แบบปลีกวิเวกไหมคะ รู้สึกเหมือนแบบอยากอยู่นิ่งๆ เจอเรื่องเยอะๆ เจอเรื่องอะไรเข้ามาจุกจิกรบกวน ก็เลยอาจจะแบบ อยากขออยู่เงียบๆสักครู่หนึ่งหรือว่า อาจจะแค่แบบพักชาร์จแบตก็ได้นะคะ รู้สึกเหมือนแบบข้างนอกมันวุ่นวายเนาะ หรือว่าแบบไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับตัวเองเลย ทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ดูแลบริษัทดูแลงานดูแลครอบครัวดูแลคนอื่น แต่ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับตัวเองนะคะ หรืออาจจะแบบว่า ติดต่อสัมพันธ์อะไรกับคนอื่นเยอะมากมายอะค่ะ แค่เหมือนแบบ อยู่กับคนอื่นเยอะเกินไปอะ อาจจะแบบอยากเฟดกลับมาอยู่กับตัวเองนิดนึง อยากกลับมาใช้เวลากับตัวเองสักหน่อยนะคะ หรือว่าบางคนถ้าเป็นสายปฏิบัติเนาะ อาจจะห่างเรื่องนี้ไปนานนะคะ อาจจะแบบ ช่วงนี้มันใกล้วันหยุดด้วยก็ได้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่ามีเวลากลับมาเคลียร์อะไรบางอย่างที่ ยังค้างคาอยู่ก็ดี หรือว่าอะไรที่ทิ้งเอาไว้นานนะคะ เช่นบางคนแบบบ้านรกห้องรกเนาะ คือแบบทุกวันก็ตื่นเช้ามาไปทำงานไม่ได้แบบมีเวลาจัดแจงดูแลอะไร พอเหมือนกับ สบโอกาสได้จังหวะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย รู้สึกเหมือนกับว่าน่าจะกลับมาดูแลตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ กลับมา ดูแลจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะ หรือบางทีแค่บางคนแบบ ทำงานจนเหนื่อยไม่มีเวลานอนอะอยากขอนอนเฉยๆนะคะ แบบนอนตื่นสายๆสักวันหนึ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นการพักผ่อนนะคะ เป็นการกลับมา ดูแลตัวเองในแง่มุมต่างๆนะคะ แต่ละคนก็มีเรื่องราวที่จะต้องดูแลตัวเองในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป แต่เอาเป็นว่า ถ้าที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะทำเพื่อคนอื่นมาจนเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้ว เบรกครั้งที่กำลังจะมาถึงเนี้ย หรือว่าคุณอาจจะแค่อยากมีสักโมเมนต์หนึ่งอะทำอะไรเพื่อตัวเองสักหน่อยนะคะ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ มาค่ะใน random ของคลิปนี้นะคะ สิ่งที่คุณแตกต่างจากคนอื่นสิ้นเชิงนะคะ โอ้ว้าว Nine of Cups ค่ะ เรากำลังนึกถึงแมว ใครเป็นทาสแมวบ้างคะ ทำไมเราอยู่เรานึกถึงแมว โอ้ The Tower ดีจังเลย Seven of Wands นะคะ อาจจะต้องขยับสักนิดสักหนึ่ง เนาะ ตกไหมเอ่ย น่าจะยังไม่ตก น่าจะได้อีกสักใบหนึ่ง ขออภัยค่ะ ขออนุญาตหยิบแค่หนึ่งใบเนาะ เป็น Two of Cups นะคะ ลูกรักพระเจ้า โอเค <laughs> แอบหมั่นเขี้ยวสักเล็กสักน้อยนะคะ <laughs> เอ็นดูเนาะ เอ็นดู <laughs> พลังงาน energy ของคุณอบอุ่น อบอุ่น โรแมนติก โรแมนติก มีความหวาน มีความเข้มแข็ง มีความละมุนละไมนะคะ ช่างเป็นพลังงานที่น่า โอบกอดเสียจริง สิ่งที่คุณแตกต่างเนี่ย เรื่องแรกและก็เป็นเรื่องใหญ่ด้วยก็คือใจ นะคะ เป็นคนที่ มีจิตใจ เมตตาปราณีกับคนอื่น มีความเอื้อเฟื้อนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้ออาทร เป็นมนุษย์ที่มีแต่ให้ก็ได้นะ เป็นมนุษย์ที่มีแต่ให้ชอบอะค่ะ ชอบที่จะได้ service คนอื่น ดูแลคนอื่น หรือว่า ส่งต่อความสุขให้กับคนอื่นนะคะ ถ้าบางคนมีเงินนี่จะเป็นสายเปย์เลยนะ แบบชอบอะชอบแบบ ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ชอบซื้อเสื้อผ้าให้คนนู้นคนนี้ชอบเห็นใครชอบกินขนมอะไรก็จะไปหามาให้เขาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารู้ว่าใครชอบอะไรก็จะไปหามาให้นะคะ อะไรที่ตรงไหนเป็นความสุขของผู้คนน่ะ คุณมักจะ จดจำได้นะคะ รู้ว่าใครชอบอะไร หรือถ้าเป็นอันนี้เราพูดถึงในเฟสของวัตถุเนาะ จริงๆจะบอกว่าเรื่องวัตถุเนี่ยเป็นเรื่องรองนะ เพราะว่า ในตัวของคุณนะ ฐานที่มั่นสำคัญหรือว่าเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือหัวใจนะคะ หัวใจของคุณมันเป็นหัวใจ เหมือนเรียกว่าอะไรดีอะเป็นเทวดานางฟ้าก็ว่าได้เนาะ พูดแล้วขนลุก ในความหมายก็คือเหมือนมาบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะขจัด อีโก้กิเลสหรือว่าความต้องการอะไรบางอย่างหรือว่า อะไรที่เป็น toxic อะค่ะที่ติดตัวมาต้องการที่จะ ทำให้ บรรลุผลหรือว่าผ่านพ้นหรือว่าแบบทำให้เนื้อตัวจิตใจของคุณนะเกลี้ยงเกลามากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไม่รังเกียจเรื่องราวไม่ดีในชีวิตถ้ามันจะผ่านเข้ามานะ หรือ คือคุณจะเป็นคนที่มีความเมตตาสูงอะเมตตาต่อสรรพสิ่งจะเป็น สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยจะเป็น คนเป็นสัตว์เป็นต้นไม้เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละคุณจะมีความละมุนละไม กับสิ่งเหล่านี้นะคะ แบบเหมือนกับ คือถ้าทำได้เนาะชีวิตจริงมันอาจจะทำไม่ได้ทุกครั้งไปอะเช่นแบบถ้าเดินผ่านมดก็จะพยายามไม่เหยียบอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ถ้า ตัวเองมีของในบ้านไม่ใช้อะค่ะก็จะเอาไปบริจาคเนาะหรือว่าแบบเห็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยก็จะอดไม่ได้ซื้อขนมให้กินอะไรอย่างนี้ นะแบบความดีของคุณเป็นไปได้ทุกรูปแบบเลยอะเป็นคนที่ ไม่อยากใช้คำว่าเป็นคนที่หาโอกาสในการทำบุญนะทำบุญทำทานหรือว่ารักษาบุญกุศลผลบุญอะไรก็ตามแต่ไม่รู้แหละแต่เหมือนแบบ เหมือนจิตใจคุณมีสิ่งนี้ติดตัวมาเป็นความคุ้นชินอย่างบอกไม่ถูกอาจจะแบบเคยทำมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ยังทำอยู่อะค่ะ หรืออาจจะแบบอธิษฐานมาเพื่อเรื่องนี้โดยตรงก็ได้นะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นผู้ที่เคยได้รับสิ่งดีๆจากโลกใบนี้เนาะ อาจจะได้รับในวันที่แบบ ทุกข์ยากที่สุดก็ได้ แล้วเหมือนอาจจะเคยพูดเคยบอกไว้ว่าถ้าวันไหนมีบ้างอ่ะก็จะแบ่งให้กลับคืนนะคะ แล้วก็คุณก็ทำตามที่เจตนารมณ์หรือว่าจิตตั้งต้นของคุณเอาไว้เช่นนั้นจริงๆนะ แล้ว จะบอกว่าแปลกก็ไม่แปลก แล้วที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือ ยิ่งคุณพยายามให้มากขึ้นเท่าไหร่ ในตัวคุณนะคะ ก็จะมีสิ่งที่คุณอยากให้คนอื่นเพิ่มขึ้นเท่านั้นน่ะ เหมือน ยังไงดี เหมือนเป็น พยายามจะนึกตัวอย่าง เป็นแม่น้ำหรือเป็นอะไรสักอย่างอะ ยิ่งตักออกอะ น้ำมันไม่ได้หายไปนะ แต่น้ำมันจะยิ่งมาเพิ่มอะ เหมือนยิ่งคุณตักตักตักอะ มันกลับกลายเป็นขยายพื้นที่ในใจของคุณมากยิ่งขึ้น เราก็ทำให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาคุณด้วย ในขณะที่คุณส่งมอบสิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ ให้กับผู้คน ให้กับคนอื่นๆนะคะ มันก็เป็นแรงเหวี่ยง เป็นแรงสะท้อนกลับมาหาคุณเหมือนเสียงแอคโคเลยอะ คุณตะโกนเรื่องราวดีๆกลับไปอะค่ะ คุณตะโกนคำหวาน คำชม คำเพราะๆอะ เสียงที่คุณสะท้อนได้กลับมา มันก็เป็นสิ่งที่ดีงาม คุณส่งความสดชื่นหอมหวานให้จักรวาลเนาะ เขาก็ส่งความงดงามในแบบฉบับ เหมือนกันกับคุณ แต่ว่ามันจะสะท้อนแล้วมันก็จะก้องกว่านะ อารมณ์เหมือนกับว่า คุณใส่ลงไปเท่าไหร่อะ จักรวาลเวลาเขาจัดคืนกลับมาให้อะ จัดหนักจัดเต็มเลยนะ จัดเต็มมากๆนะคะ ก็เลย เหมือนจะมีโชคหรือว่า มีผู้คนคอยคุ้มครองดูแลคุณอยู่เสมอ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่มีเมตตาธรรมอยู่ในดวงจิตดวงใจใช่ไหม คุณก็จะมีครูบาอาจารย์หรือเทพยดาหรือคนที่คุณนับถือค่ะ เหมือนเขาก็จะเอ็นดูในความดีที่คุณทำอะ สรรเสริญยกย่องในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็คอย ปกป้องคุ้มครองเนาะ อารมณ์คล้ายๆกับว่า คำที่เราชอบพูดบ่อยๆก็คือคำว่าบุญรักษานะคะ สิ่งที่คุณทำเป็นบุญเนาะ เป็นบุญกุศล มันก็ปกป้องรักษาผู้ที่กระทำมันเช่นเดียวกัน นะ อันนี้พูดถึงใน scenario ที่เป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ความเจ๋งอ่ะมันอยู่ตรงที่ว่า โลกนี้มันไม่ได้มีแต่คนที่น่ารักใช่ไหม มันจะมีคนหลายๆประเภท มันจะมีคน toxic คนไม่น่ารัก คนงอแง คนงี่เง่า คนสุดๆ มีหลายเกรด หลายเลเวล ความเจ๋งของคุณก็คือ ผู้คนเหล่านี้ ที่ ไม่ได้เข้ามาแล้วทำให้จิตใจของคุณสูงขึ้นนะ แบบเข้ามาไม่ดีอ่ะไม่โอเคอ่ะแบบมาติดลบมาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ใส่พลังงานร้ายๆกลับไปเหมือนกับว่าถ้าเขาตั้งหน้าตั้งตาเข้ามาจะทำร้ายคุณในวิถีทางใดก็ตามอะค่ะ คุณจะยืนมองแบบยิ้ม เย็นๆอะยิ้มเฉยๆอะค่ะไม่ใช่ไม่สู้นะแต่เป็นวิธีสู้ที่ชาญฉลาดในรูปแบบของคุณก็คือคุณจะไม่เปลืองตัวคุณจะไม่ลงแรงไป จัดการเขาอย่างที่เขาทำกับคุณอะคือถ้ารู้ว่าสิ่งใดไม่ดี ก็จะไม่ทำสิ่งนั้นซ้ำนะคะแล้วก็เหมือนกับบางทีบางครั้ง ทำตัวเป็นกระจกให้คนที่เข้ามา แบบเนี้ยแบบไม่ดีไม่น่ารักแบบเนี้ยให้เขาเห็นด้วยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่น่ารักเลยนะ คือไม่ใช่ว่า ไปชี้นิ้วบอกหรือว่าไปตะโกนด่าหรือว่าไปเขย่าเขาให้เขารู้สึกตัวนะ เพียงแต่ว่า เป็นกระจกอะค่ะเป็นกระจกจริงๆคือ อีกฝั่งนึงจะเห็นนะแต่คนที่เป็นกระจกกระจกไม่ใช่ผู้กระทำนะกระจกเป็นผู้สะท้อนคุณก็จะเป็นผู้สะท้อนให้คนที่เข้ามาทำตัวไม่น่ารักอะถ้าเขามีบุญเขาก็จะได้เห็นแล้วก็มีโอกาสได้กลับตัวแต่ว่าถ้าบุญยังไม่ถึงอะค่ะอย่างน้อยอะสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะเขาได้เห็นการกระทำของตัวเอง ได้ เห็นคนบางคนที่ปฏิบัติกับเขาอะ ไม่เหมือนอย่างที่เขาปฏิบัติกับคนอื่นหรือว่า คือถ้าเขาร้ายมาตลอดทั้งชีวิตเนาะหรือว่าไม่ค่อยน่ารักอะ แบบ ไม่อยากใช้คำว่าทำจนเป็นสันดานเลยแต่มันก็จะมีคนประเภทนั้นจริงๆเป็นคนที่แบบ ขอโทษเนาะถ้าเราพูด คำมันอาจจะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ขออภัย เป็นแบบคนที่สอนได้ยากเขาเรียกอะไรเป็นบัวใต้ตมหรืออะไรทำนองเนี้ย สักครั้งหนึ่งให้เขาได้สัมผัสถึงความดีงามในหัวจิตหัวใจหรือว่าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอะ มันอาจจะ เป็นแสงเทียนเล่มน้อยๆที่ เขาเคยมองผ่านมาเขาอาจจะมองผ่านไปแล้วไม่ทำอะไรก็ได้ไม่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆแต่อย่างน้อยอะค่ะคุณทำตัวเป็นแสงสว่างอะไม่ใช่ว่าเขามืดมาแล้วคุณก็มืดกลับไปหรือว่าลากกันไปมืดลงไปเรื่อยๆอะ มันไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครเนาะมันหรือว่าต่อให้ไฟกับเขาแล้วชนะมันก็ไม่ใช่ ชัยชนะที่แท้จริงมันก็เป็นแค่การสร้างเวรกรรมกันต่อไปไม่รู้จบนะคะแต่กับคุณเนี่ยคือเข้ามาแล้วพร้อมที่จะตัดจบกับทุกคนนะคะ แล้วก็ วิธีการต่อสู้ก็ไม่ใช่ว่าแบบนิ่งเฉยไม่สะทกสะท้านอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเลือกอย่างถึงที่สุดว่าให้สิ่งที่สะท้อนกลับไปอะค่ะไม่ก่อให้เกิดเวรกรรมหรือว่าก่อให้เกิดพันธะผูกพันเพื่อที่จะต้องมาชดใช้แล้วก็เจอกันอีก มันเป็นการแบบ บอกเลิกหรือว่าตัดขาดอย่างถาวรที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ เราจะไม่บอกว่ามันแบบ perfect 100% นะแบบโอ๊ยคุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยเป็นแม่พระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คงจะไม่ถึงระดับนั้นแต่อย่างน้อยอะค่ะเรารู้สึกว่าคุณยังเลือกที่จะอยู่ในเส้นทางแบบเนี้ยเส้นทางที่จะเป็นคนดีทั้งที่สภาพแวดล้อมอะมันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่ก็ยัง ยึดถือศรัทธาความดีของตัวเองต่อไปโดยที่ไม่ปล่อยให้ความมืดมิดเพียงชั่วครั้งชั่วคราวฝุ่นที่เข้ามาหมอกที่เข้ามาปกคลุมเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณไปนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่ดีในทุกกรณีนะคะแล้วก็จะไม่ยอมให้ สิ่งเหล่านั้นน่ะ มาทำให้คุณกลายเป็นสิ่งที่คุณเกลียดด้วยนะคะ หัวใจของคุณอ่อนโยนมากเลยนะ อ่อนโยนชนิดที่ว่าถ้าสังเกตดีๆสิงสาราสัตว์จะรักคุณนะคะแบบ มันเหมือนมันจับเซนส์มันจับออร่าได้ว่าคนคนนี้จะไม่ค่อยทำร้ายนะคะหรือว่าคุณแบบเป็นคนเมตตาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะอาจจะแบบชอบช่วยเหลือสัตว์อะค่ะคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเอามาเลี้ยงเนาะบางคนคือแบบอยู่คอนโดเลี้ยงไม่ได้ก็อาจจะ บริจาคช่วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือแบบ เอ็นดู นะคะมีความแบบเอ็นดูใจฟูทุกครั้งที่เห็นสิ่งมีชีวิตอะค่ะไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะคืออะไรเนาะ ไม่ได้รู้สึกว่า ถ้าไม่ใช่คนไม่ใช่ มนุษย์ก็ไม่มีค่าไม่เท่าเทียมกันอะไรแบบนี้เนาะคือความรักของคุณอะมันเกลี่ยมันกระจายไปทั่วๆนะคะจะเป็นอะไรคุณก็รักในสิ่งนั้นน่ะคุณรักในการมีชีวิตคุณก็รักคนอื่นเหมือนกันแล้วก็รู้ว่า สิ่งอื่นๆก็รักตัวเองแบบนี้แหละนะคะแล้วก็รู้คุณของธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นอากาศที่หายใจ ต้นไม้เนาะ ก็บางคนก็อาจจะชอบธรรมชาติเนาะชอบไปเที่ยวอะไรอะภูเขาทะเลน้ำตกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แบบอยู่ใกล้ธรรมชาติแล้วคุณจะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ ฟื้นตัวได้เร็วหรือว่า แม้กระทั่งตัวคุณเองอะ ก็จะมี มีออร่าอะไรบางอย่างที่เป็น feeling คล้ายๆธรรมชาติอะความหมายก็คือมันไม่ปรุงแต่งเนาะเวลาคุณอยู่ใกล้ๆต้นไม้ใหญ่อะค่ะคุณจะรู้สึกเย็น มันจะเป็นอะไรคล้ายๆแบบนั้นน่ะคนที่อยู่ใกล้ๆคุณเขาจะรู้สึก เย็นนะคะรู้สึกสบายใจรู้สึกปลอดภัยโดยที่บางทีไม่ต้องอธิบายอะไรเลยนะ หรือ เขาจะเซนได้ว่าเขารู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้ๆคุณหรือว่าอย่างน้อยที่สุดอะถ้าจะมีใครสักคน ที่ เขาอยู่ใกล้แล้วเขาจะมั่นใจว่าไม่ทำลายเขาแน่ๆหนึ่งในนั้นเป็นคุณแน่นอน นะคะคุณก็จะมักที่จะได้รับความไว้วางใจจากผู้คนหรือว่าดึงดูดผู้คนเข้ามาหาใกล้ตัวง่ายมาก ง่ายๆมากนะคะเป็นแบบถึงแซวว่าคุณเป็นลูกรักพระเจ้าไง <laughs> แบบเป็นคนที่น่ารักคือแบบคำว่าน่ารักคือมันสะกดอย่างนั้นจริงๆนะน่าที่จะรักอ่ะ มันให้ฟีลลิ่งอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่าสิ่งที่คุณแตกต่างจากคนอื่นสิ้นเชิงคืออะไรนะคะขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย